สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการปรับเปลี่ยนเป้ากับ Viewmodel นะครับในเกม Counter 2 โดยเริ่มต้นเนี่ย การปรับเปลี่ยนเป้านะครับคือให้เรากด ESC กด Setting Menu กดปุ่มเกม Crosshair ครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างการเปลี่ยนเป้านะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถ Import การใช้งานเป้าได้ครับ อย่างเช่นผมไปหาโค้ดของเป้าคนนี้นิโก้นะครับ ก็กด Copy แปะโค้ดนะครับ Import เป้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าสมมตินะครับว่าเป้าที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ถูกใจนะครับ ก็กด Undo Change ได้ครับ เพื่อเป็นการกลับเป็นเป้าเดิม ต่อไปเป็นการปรับเปลี่ยน View Model นะครับ โดยที่ View Model เนี่ยให้เราเปิดคอนโซลขึ้นมาครับ โดยสามารถดูวิธีการใช้งานคอนโซลเบื้องต้นนะครับ ได้ทางคลิปด้านล่างนะครับ ถ้าใครยังใช้ไม่ค่อยเป็น โดยวิธีการตั้งค่า View Model นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า View Model จะขึ้นเป็นเยอะแยะเลยครับ หลายอัน ที่ใช้งานหลักๆนะครับ จะมีอยู่ 4 อันคือ FOV Offset X Offset Y Offset Z ครับ โดยที่ FOV เนี่ยคือเป็น Field of View ครับ คือเป็นการอารมณ์เหมือนมุมมองของกล้องเรานะครับว่าจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้นะครับ ถ้าเราปรับเป็น100เนี่ยคืออยู่ไกลนะครับ ปรับเป็น0เนี่ยอยู่ใกล้ โอเค อันนี้คือ FOV 2 คือ View Model Offset X นะครับ คือเป็นแกนไปซ้ายไปขวาครับ ก็คือถ้าปรับ -1เนี่ยคือไปซ้ายสุด ปรับ 1 ไปขวาสุด โอเค ปรับ 0 อยู่ตรงกลาง 0.5 ก็โอ้ย 0.5 ก็ไปขวาหน่อยหนึ่งครับ นี่ผมปรับเป็น 1 นะ แล้วก็ต่อมานะครับคือ offset y คือเป็นแกนไปหน้าไปหลังนะครับ มันจะคนละอันกับ FOV นะครับ ถ้าเราตั้ง 1 คือไปหน้าสุดนะครับ -1 ไปหลังสุด โอเค ผมก็ตั้งเป็น 1 เหมือนเดิม โอเค ต่อไปในส่วนของ Z คือเป็นการขึ้นกับลงนะครับ พิมพ์ 1 ขึ้นบนสุด -1 ลงล่างสุด โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ